สำหรับห้องแพทย์จะมีการแบ่งกระบวนการทำงานหลักๆ ดังนี้ค่ะ กระบวนการแรกนะคะจะเป็นในส่วนของการ Admit ผู้ป่วยนะคะ ให้ไปที่ตัวเมนูด็อกเตอร์นะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการคลิกไปที่ตัวเมนู Doctor Workbench ค่ะ เมื่อระบบทำการแสดงหน้าจอข้อมูลการบันทึก ให้เราทำการระบุหมายเลขคิวรับบริการของผู้ป่วย และทำการ Enter 1 ครั้ง เพื่อทำการเรียกผู้ป่วยขึ้นมาบันทึกข้อมูล จากนั้นให้ทำการกดปุ่มสั่ง Admit นะคะ ระบบจะแสดงหน้าจอบันทึกข้อมูลการ Admit นะคะ อย่างแรกนะคะให้เรานะคะทำการระบุในส่วนของข้อมูลของผู้ป่วยที่ต้องการทำการ Admit สามารถคลิกเลือกจากตัวเลือกนะคะ แล้วก็ทำการคลิกเลือก จากนั้นเลือกเตียงนะคะ ระบบจะแสดงหน้าจอ Layout ขึ้นมานะคะ ให้เราทำการระบุเป็นเตียงรอรับของตึกนั้นๆ เมื่อเลือกเตียงเสร็จเรียบร้อย ให้ทำการระบุแผนกนะคะ และระบุผู้สั่ง Admit ระบุในส่วนของ Provision Diag หรือว่า Diag แรกรับ สามารถคีย์ค้นหาจากชื่อได้เลยนะคะ ในช่องผู้สั่งนะคะ แล้วก็ให้เราทำการระบุในส่วนของ Provision Diag จากนั้นนะคะทำการกดปุ่มบันทึกได้เลยนะคะ จะเป็นการบันทึกออกเลข AN ระบบนะคะจะทำการแสดงหน้าจอในส่วนของการใช้งาน IPD Paperless ขึ้นมานะคะ